ฮัลโหลวิทย์น้อย มาเรียนกันเถอะ ดวงอาทิตย์ส่องมาสว่างทั่วฟ้าไกลโลกกลมหมุนรอบตัวเองทุกวันไป น่ารู้จังเลยวิทยาศาสตร์สนุกจัง เราเป็น
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้จะเป็นกิจกรรมขนส่งว่องไวนะคะเป็นในของวิทยาศาสตร์น้อยของเรานะคะ เราจะมาเรียนรู้ว่าขนส่งตั้งแต่สมัยโบราณนักเรียนรู้ไหมคืออะไร ได้ไหม เรือถูกต้อง อะไรอีก
แท็กซี่
สิยังนั่นมันทันสมัยเอาเกวียนถูกต้องมีเพื่อนตอบเกวียนมีเรือตบมือ
เกวียนจักรยานรถ
โอเคถูกต้องค่ะนี่คือสมัยอดีตมีทางเกวียนมีทางเรือ และไปรษณีย์และโทรเลข อันพวกนี้นะคะพวกนี้คือสมัยอดีตแต่พอยุคสมัยเปลี่ยนไปการขนส่งก็เพิ่มมากขึ้นสะดวกสบายขึ้นคนที่อยู่ไกลเราก็สามารถใกล้ได้ทันที เดี๋ยวครูจะมีกิจกรรมให้นักเรียนวงกลม
เราเป็นวิทย์น้อยร้องเพลงกันดังๆเรียนรู้ทุกอย่างด้วยหัวใจใฝ่ฝัน ทดลองนู่นนี่เล่นไปพร้อมกันสนุกทุกวันบ้านนักวิทยาศาสตร์ น้ำแข็งละลายกลายเป็นน้ำเย็นปลูกต้นไม้เล็กๆก็เติบโตได้นะ โรงงานจะสีสวยงามสดใส ธรรมชาติมีเรื่องใหม่ ให้เราค้นหา
สวัสดีค่ะ สรุปการขนส่งว่องไว การศึกษาเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายสินค้าจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยมุ่งเน้นการทำให้กระบวนการมีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งในด้านต้นทุน เวลา ความเร็ว ความปลอดภัย ความสะดวกสบาย และความแน่นอน ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นสองด้านหลักคือ ประสิทธิภาพการขนส่งที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพของการขนส่ง และการจัดการการขนส่งที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนและการจัดเส้นทาง ขอบคุณค่ะ